สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาน้องแพรพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปพบไปพ้อกันเลยเนาะพี่น้องโอเคไปโอเคท่านผู้ชมเนาะโอเคพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอน
โดย แม่น
มื้อนี้ก็มาเพื่อนน้องแพรอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดยไปเด้อน้อง
สบายดีน้องแพรสบายดี
สบายดีโดยสบายดี
โดย
คือหัวคือแดงมื้อนี้
เอ้าเด็กที่เก่าสบายดีลูกสบายดี
แดงคือเก่าบ่ดุ
เจ้าแหล้วเจ้าก็ได้เองว่าเจ้าเข้ามาเบิ่ง
ทางว่าบ่แดง
แม่นบ่
จะได้ตาฝาด
ตาผาดหูผาด
แม่นเป็นจะได้ช่วงนี้หลังจากโสดมาแล้วนี่มีผู้บ่าวผู้แพ้วโทรรุมแล้วบ่
บ่
ป่าบ่เนาะตู้หัวแดงปานนี้
บ่มี
มันเกิดเพิ่นก็แบบว่ายังบ่กล้านะตุ
เป็นผู้สาวฝรั่งเดี๋ยวนี้
ยังบ่กล้าอันเปิดเผยความลับบ่
แม่น
อืม
บ่แม่นบ่กล้าเปิดยังบ่มีอีหลี
ยังบ่มีอีหลี FC นี่คือบทจีบสาวแพรแน่นี่เนาะพี่น้อง
แม่
<laughs>
จีบแล้วนะพี่น้องเนาะพอที่ได้มีบ่าวไทยข้ามมาแล้วมาถ่ายเอาอีกนี่เนาะ
อืม
บ่มีดอกเพิ่นคงสิบ่อยากได้แล้วล่ะเพราะว่าเราบ่มีหยังเนาะ
เออ เออโดยยานเพิ่นบ่อยากได้บ่
แม่นย้านเพิ่นบ่เอาคันเอาบัดน้องก็มีภาระบัดนี้แบบเรือนชานก็บ่มี
เพิ่นบ่มัก ย่านเพิ่นติบ่
แม่นย้านเพิ่นติไฟฟ้าก็บ่มี
อืม
บ่มีหยังจักอย่างนะโทรศัพท์ยังขึ้นไปสากไว้อยู่เรือนนั่นพี่น้องพู้น
โอ
อืม้
โดยผู้ใหญ่ใจดีว่าเพิ่นสิมาเล่นน้ำเพิ่นย่ามาแล้วบ่
ก็ยังบ่รู้นำเพิ่นแหล้วนะ
แต่ว่าคุยน้ำเพิ่นอยู่บ่
ก็โดนๆคุยเทื่อหนึ่งเพิ่นแชตมาก็จั่งตอบเพิ่น
อ๋อแปลว่าเขาก็บ่กล้ารบกวนเพิ่น
แม่นเพิ่นมีเวียก
อ๋อโดยยามเพิ่นมีเวียกกับมีคือกันเนาะ
โดยเพิ่นแหน่แฮ่งเวียกหลายกว่า
<laughs> บ่ได้ไปให้ไปหน้าบ่จ้ะข้าวยังบ่ได้สุก
ยังว่าสิเกี่ยวมื้ออื่น
อ๋อไปฮุบไปหน้าแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้ฮุบแล้วเที่ยวเอาน้องก็ได้
เที่ยว
โดยอันนี้ก็นอนอยู่นานำแม่เฒ่าน้องก็เที่ยวมานอนบ้าน
โอ
อืม้
เที่ยวเอา
มันบ่ได้ไกลบ่
ไกลก็ตื่นแต่5 โมง
อืม
ย่างไปบ่
โดยไปฮอดพู้นก็6 โมง
อืม
อืม
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็ง่ายครับมาเผาเฮือนเผาชานน้ำเนาะ
โดยข้าวก็มีข้าวอยู่ในเรือน
อืม
สิ่งของมันหลายก็เลยเที่ยวเอากับน้องนั่นล่ะสองคน
อืม
กับน้องต่ายนั่นแหละ
อ๋อ
พวกน้องๆแม่นเข้าโรงเรียนนี่บ่ได้ไปนะเนาะ
แม่นก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เขาเขาวันอาทิตย์วันเสาร์เขาก็ไป
อืม
เอาง่ายสิเที่ยวมานี่แม่นมานอนน้ำเนาะ
แม่น
โอ้โดยพี่น้องเนาะ โดยท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ยังบ่มีผู้ใดโทรมาเล่นนำอยู่พี่น้องแต่ว่าอันผู้เก่าเด้เพิ่นยาแล้วบ่ยาเลยได้บ่
ก็เพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นโทรมาน้องก็รับแต่เพิ่นบ่โทรน้องก็บ่โทร
เออแสดงว่าเพิ่นยังคิดฮอดอยู่นี่นี่ตุ
แม่
เนาะ
เป็นไงคิดเฮาคิดถึง
เพิ่นโทรมาเพิ่นถามอยู่บ่สิลงมาอยู่บ่นั่นนั่นนี่เพิ่นถามบ่
เพิ่นก็ถามอยู่น้องก็ว่า
อืม
เกี่ยวข้าวแล้ว
จังว่ากัน
โดย
เออ
กับอันจัดอันวันเกิดให้ลูกแหน่เฮ็ดวันเกิดให้ลูกวันที่1
ที่หนึ่งเดือนได้
เดือน หมดเดือนนี้ละสิ้นเดือนนี้ละ
เดือน11
เคยจัดอยู่บ่นะ
ก็บ่เคยแต่ตัวเองบ่เคยแต่ว่าสิเฮ็ดให้ลูกหั้นนะ
โอ้
อืม
โดย
สิไหน
เพิ่นบ่เคยมีวันเกิดว่าซั่นจ้ะ ขนาดเฮายังบ่มีวันเกิดจักเทื่อเนาะมีอยู่บ่เจ้าน่ะได้จัดอยู่บ่
บ่ บ่ได้จัดจักเทื่อ
อืม
เออว่าบ่อยเด้
บ่
ฉันให้แต่ลูกเดี๋ยวพอ
บ่เคย
แม่นแต่เมื่อก่อนเราบ่เคยมีวันเกิดเนาะบ่พ่อแม่บ่เคยเฮ็ดให้มันทุกข์มันยาก
<laughs> แม่น
เราก็พอมีเล็กน้อยๆก็เฮ็ดให้ลูก
อืม
เบิ่งกล้องแหน่ลูก
เบาเลยจนบ่กล้าที่อยากจัดวันเกิด
แม่น
จัดแล้วเบิดเงินหลายอีหลี บ่ได้จัดก็คือใหญ่อยู่ นะขึ้นไปขึ้นมาคือมัน แบบว่าจะคือแต่ตะกี้นะบ่มีแล้วตะกี้แต่ใจภายตะกี้วันเกิดนี่
แม่น
สมัยนี้แบบว่า
คุมื้อนี้แบบว่าหนึ่งมา
เฮาเบิ่งโทรทัศน์พัดลมหลายเนาะ
แม่น
แม่นเด็กน้อยก็เด่นโทรศัพท์บัดนี้เพิ่นเห็นบัดเด็กน้อยเป่าคอกเป่าเค้กบัด
และ เห็นแล้ว มันไห้ที่เนาะ
อยากได้บัดอยากเฮ็ด
แม่น
มันไห้อยากเห็นน้ำแต่ว่าขนมเค้กนี่ก็แซ่บอีหลีเด้ยอมรับว่าแซ่บเด้
อืม
แต่พอมันแพงแล้วก้อนหนึ่งตั้ง100,000 200,000
ก้อนละ60ก็มีแต่ก้อนน้อย
มันน้อยเนาะ
แม่นแต่ก้อนใหญ่ก็แสน
ก้อนน้อยมันบ่แพงบ่พอกัน
พอๆกันอีกบัดมากินเนาะ
เออ
แม่น
เด็กน้อยบ่คือผู้ใหญ่แล้วมันให้แล้วได้มันบ่ได้
แม่น
ก็ โอ้ยจัดใหญ่ก็เอาแบบเป่าในเรือนครอบครัวเราก็ได้
แม่นเฮ็ด
เป่าเท่าแต่ลูกแต่หลานแต่
อืมแม่น
แม่น
น้องแต่นุ่ง
แม่น
ในเรือนเรานี่แหละครอบครัวเราเองเล็กน้อยๆก็ส่ำนั้นก็พอ
โอ้
ซื้อเค้กนำก่อน
สิจัดวันเกิดให้บ่ดิ เราเกิดวันที่1บ่
โดย บ่รู้แต่วันที่รู้แต่เดือนเกิดกับอันมื้อเกิด
บ่ฮู้วันที่ครับ
บ่แต่สิเฮ็ดซื่อๆบ่จื้อบ่รู้ซ้ำนะบ่แม่นบ่จื้อบ่
บ่ได้จดไว้บ่ซะ
อ้าวบ่ได้มีใบปึ้มใบคลอดใบหยังบ่
รู้เลย บ่
อืมบ่ได้ไปคลอดโรงหมอคลอดอยู่เรือนบ่
ก็ไปคลอดอยู่โรงหมออยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้
ว้าวเพิ่นก็ให้แต่ว่าหนู
เอ้
ก็บ่ให้อีหลีแหมก็บ่มีอีหลีเดะ
โรงหมอใดจะไปคลอด
อันพุ่นไปผ่าตัดอยู่โรงหมอสวรรค์พู้น
พาออกบ่
โดย ผ่าออก
อ๋อ
แต่ว่าฮู้แต่ว่าเดือนนะเชื่อ
โดยเดือนกับอัน
แสดงว่าอันผู้ไปน้ำเจ้านะเพิ่นบ่เก็บไว้ให้
อืม
เพราะว่าเพิ่น
ต้องมีอยู่แล้วไว้เฮาเสียค่าหืดค่ายาเนาะ
แพทย์
วันที่นั่นวันที่นี่มันต้องมี
แพทย์เพิ่นต้องนั่นอยู่แล้ว แพทย์เพิ่นนะ
ต้องเฮ็ดอยู่แล้วบางเทื่อผู้นั่นเพิ่นบ่เก็บให้เจ้าก็มี
แพทย์เพิ่น คืออัน นั้นหยังเพิ่นให้ตั้งชื่อรถ
แม่น
เวลาปลุดลงมาแม่นเพิ่นให้ตั้งชื่อรถเจ้าลูกเจ้านี่ชื่ออะไรคอยสิเขียนเข้าในชีวประวัติเพิ่นสิว่า
แม่น แม่น
ว่าจังซี่ถ้าบ่มีชื่อนี่เพิ่นสิบ่จัก
แม่น
เนาะก็เลย
มันต้องมีอยู่แหละชื่อในโรงเรียนในแพทย์ในหมอเพิ่น
คืออันลูกเฮานี่เพิ่นก็ให้ตั้งชื่อเลยเด้อปุดออกมาแล้วตั้งชื่อแล้วนะ
เกี่ยวกับเฮา แม่น แล้วเข้าโรงเรียนยังมีอันชื่อรถเนาะเด็กน้อยเด็กหยังเข้าไปเนาะ
แม่
สิลงไปเด่นไปหยังเทื่อเพิ่นจดเขานำบอกนำบานนี้จดชื่อเบิด
โดย
น้องก็บ่รู้
ว่าไงแต่กี้บ่จักหยังเนาะ
แม่นกับอันเพิ่นไปนำก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเก็บไว้ให้หรือบ่เก็บเนาะตัวเองมันอยู่ห้องผ่าตัดพู้น
ว่าไงช่วงนั้นบ่ได้ใส่ใจอันมากมายแต่จะเอาชีวิตเจ้าของให้รอดก่อน
แม่น จื่อแต่มื้อเกิดกับเดือน
เดือนนั่นบ่เดือน
เดื
11บ่
อน 11
โอ้ เดือน11สุดยอดได้น่ะ
เกิดวันจันทร์
อ๋อเกิดวันจันทร์ มานได้คนเกิดวันจันทร์นะ
บ่
มานผู้บ่าว แต่เกิดวันจันทร์มานผู้บ่าว เนาะหอมเนาะ โอ้ทั้งอันพ่อเพิ่นแท้ๆก็โทรมาอยู่บ่
โทรหลิ้นอยู่
โอ้กินฮอดลูกเด้เห็นลูกใหญ่เนาะ
แม่น
เห็นตามคลิปตามหยังมันค่อยได้เพิ่นโต เวลาหนีจากลูกแล้วพอเห็นลูกใหญ่ค่อยหา จักหน่อยแล้วมาเอาไปอยู่น้ำนี่น่ะ
สิให้ว่า
บ่
บ่ให้แนวใดก็บ่ให้เพิ่นว่า โอ้ เรื่องเสื้อผ้าก็เพิ่นบ่ฝากมาให้เลยบ่น่ะ
ก็ยังบ่รู้
เพราะเสื้อผ้านี่ก็มันสำคัญอยู่เด้ซื้อแพงเด้ซุมื้อ ขนาด FC เพิ่นยังฝากมาแจกเนาะ
แม่น
เสียงระเบิดแน่ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด
อยู่กับลูกกับเต้าที่แต่ละมื้อ
โดยมันเพิ่นไปหาขุดจิหล่อมาขายก็อยู่นำลูกอยู่นำน้องนำลูกนำ
เจ้าไปหาคุจิรออยู่บ่
เพิ่นบ่ให้ไป
ให้บ่ให้ไป
อันแม่บ่ให้ไปให้อยู่นำน้อง
โอ้ให้อยู่
น้องบ่สบาย
คำว่าไผไปก็แม่นต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งอยู่นำหั้นนะ
ให้
แม่นคันเลา
เออ
มันเลยนะ
อยู่ผัดเด็กน้อยนี่ก็ให้หมดสอง คันเลาไปผัดบ่ให้
เป็น
อืม
จะได้ยังบ่ให้
อันบ่ให้แล้วมันบ่เห็นแม่บักน้อยๆนะ
อืม
อ๋อแบบว่าเห็นแม่แล้วงอแง
โดย
เห็นแม่แล้วพ่อแม่แล้วยังเอาแต่ใจ
แม่น
เด็กน้อย โอ้อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อ
อันนี้เพิ่นบ่สบายบ่นี่
แม่นบ่สบายเป็นหวัด
บ่สบายจังมื้อนั่น
อัน3-4มื้อแล้วขึ้นไปเอายามาให้กินโย
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
น่ะแม่นจางป้อนมา
โอ้
ช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนเนาะ
แม่น
การเปลี่ยนเริ่มสิเป็นหน้าหนาวแล้ว
หลายคนในหมู่บ้านเบาหลีกับไข่หลายคนเด็กน้อยนะ
แม่
เด็กน้อยเด็กเล็กนะ บ่แม่นสิธรรมดานะ
เริ่มสิเป็นหน้าหนาวแบบว่ามันก็เริ่ม โอ้นั่นแหละแต่ผู้ใหญ่เฮาก็ยังแบบตั้งเทื่อก็บ่สบายในกระตนกระโตเนาะ
แม่น เป็นอะไรผู้บ่าวแถวบ้านบ่ได้ลิ้นบ่เนาะแบบว่าเพิ่นไกลไปไกลมาเพิ่นเห็นหัวแดงเนาะ
บ่ลมออก
บ่
โอ้แม่นบ่บ่แม่นเพิ่นเห็นหัวแดงเพิ่นก็จะเข้ามาลิ้นมาหัวแล้วบ่จัก
เพิ่นบ่ได้แซวว่า
เอา เว้าอีหลีบ่มีไผโอนดอกน้องมันเป็นแม่ฮ้างเนาะแม่นไผสิอยากได้
อยากแล้วเนาะ
แม่ฮ้างมีภาระลูกติดเนาะลูกผัดบางคันบ่สบายมันก็ให้ขี้ดื้อ
ขี้ดื้ออีกติ โอ
ขนาดแม่มันยังขึ้นนั่งคอเลยตีหน้าโป๊ะโป๊ะ
้ โอ้
ตีแล้วแล้วก็ให้บัดนี้
บ่ได้เกี่ยวนะแม่ห้างแม่หยังกันเนาะแล้วแต่ความฮักความมักเนาะ
แม่น
ซ้ำก็บ่มีเด้ผู้บ่ได้เมียแม่ห้างเนาะ
สาวแม่ห้างมันสลาดเฉลียวเตาะบัดเดียวล้มลงปะง่างเด้
<laughs> เพลงก็ยังแต่งมาอยู่ติ
แม่นเพลงก็ยังจะ
แม่นบ่
เพลงเขายังแต่งมาอยู่บ่เกี่ยวกันดอกกับแม่ห้างนางใหม่จำว่าเฮาสิ
หักแพงกันเนาะ
ฮักแพงกันคุยกัน
ก็บ่ฮู้ก็
รู้เรื่อง เว้าหยังถือ
บ่ได้มีไผมาเล่นจักเทื่อแต่มาแต่ไทยนั่นน่ะ
โอ้ แล้วว่ามีกายไปไกลมาแล้วแซวกันลิ้นเนาะคน
บ่
พอไปทั้งนั้นกับบ้านนาเก๋งโอ้ยบ่แม่นนาเก๋งถือว่า
มันประนาม
ปาน้ำเนาะ
โดย
ปาน้ำก็เลยไปทางพุ่นกับบ้านเอหั่นน่ะมันทางผ่านได้นี่เนาะ
โดย โดย
มันว่า มันก็สุดยอดแล้วนะหั่นน่ะ
กระโปได้ดูเอ้ยน่ะ
อ๋อ
กระโปได้นั่งอยู่
บ่ได้คิดฮอดอันผู้เก่าบ่ ย่าแล้วบ่คิดฮอดผู้เก่าทำใจได้แน่แล้วบ่
ทำใจได้แล้ว
ทำใจได้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่อยากให้จมอยู่กับอดีตปานใดว่าซั่นซะ
แม่น
เนาะ
หนึ่งมาก็เฮามาที่ได้ทั้งว่าถ้าว่าเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยเฮาแล้วก็สิบ่คิดปานใดแน่เนาะ
อืม บางเทื่อเพิ่น โทรมาบัดคิดฮอดได้เวลาเพิ่นโทรมา
ใส่แต่น้ำผึ้งบ่
แบบผู้สาวเจ้านี่แหล้วสาวเก่าสมมุติว่า
ใส่แต่น้ำผึ้ง
อืม
มีผู้สาวเก่าแล้วผู้สาวเก่าโทรหา
แบบว่าผู้สาวเก่าคอยโทรหานี่บ่
แม่น
เออ
คิดฮอดแล้วนี่ยังว่าผู้บ่าวเก่าโทรหาก็น่าสิคิดฮอดเด้ โอ้ยแล้วมีผู้บ่าวเก่าโทรหาตลอดบ่จักนี่
แม่นบ่
บ่มีนะ
อันนี้เราคืนแล้วเด้อน่ะตู้เอ้ย อ้ายก็เป็นผู้บ่าวเก่าเลยเด้จังหน่อย
เนาะ
บ่มีอีหลี
ผมมีผู้บ่าวเก่าโทรหาทอกแล้วว่ะ
บ่มีไผนะมีแต่ อัน FC แชตมาเล่นนำ
เพิ่นโทรมาให้กำลังใจอยู่บ่ซุมื้อนี้ FC
แม่นมีแต่เพิ่นโทรมาให้กำลังใจแหละบ่มีไผดอก
โอ้ ก็ดีอยู่ดอกเนาะ มี FC ให้กำลังใจก็ใครกว่าเงาๆอยู่ผู้เดียว
แม่น
โดย
ว่าซั่นซะ
แต่เพิ่น นี่เพิ่นถาม ไอ้ค่ำมาเพิ่นก็ถามอันแบบว่าค่ำมา อันน้องแพรกินข้าวแล้วบ่ก็ตอบว่ากินแล้วแล้วถามมาทำอะไรอยู่แบบนี้นะ
อ๋อ
สองสามคำแล้วก็นอนอัน
อืม
อืม
สองสามคำก็นอน
โดย
เท่านั้นอีหลี
โดยอีหลี
อู้สิแม่นบ่ตุ
<laughs> อีหลี
อีกอย่างเขาก็ประหยัดแบตแน่เนาะ
แม่น
ประหยัดแบตไว้ใช้หลายมื้อ ว่าซั่นซะ
โดย
สบายที่เล่นได้ก็ ไปสักนี่เพิ่นเอาเทื่อเท่าไรแล้วไปสักแบตนำหยัง
ก็แล้วแต่สิให้คันไปสากอยู่บ้านน้อยก็จั่งให้เพิ่นอยู่อันนี้ก็ไปสากเรือนพี่น้อง
อืม อืม
บ้านน้อยนะคือว่าบ้านทางเขาในตุ
อ๋อ
สองสามเฮือนสองสามหลังเด้ มันน้อยแต่ว่าเฮือนข้างๆกันนี่มันบ่ถือกัน
อืม
อย่าเว้าอย่าเว้า ตัดลงเด้อ
ก็เลยอันนั้น ว่าหยังแบบ
เฮ็ดหยังลูกขี้ดื้อแท้
ซุมื้อซุเว้นนี่ เพิ่นยังกินนมกระป๋องอยู่บ่นี่
ก็กินอยู่
ได้ว่าห่างๆบ่
แม่น
เริ่มออกนมแล้วบ่นี่
ก็สิเริ่มเรียนให้มันออกแล้วเพราะบ่มีเงินแล้ว
เออแต่ว่ากิน
จักปีแล้วนี่น่ะ
อันนี้นะฮอดวันที่1ก็2 ปีพอดี
อ๋อ
สองปีแต่ว่าเว้ากินยังบ่เกลี้ยงอยู่
แค่นั้นบ่ซำนั้นเนาะ
เว้าแล้ว
บ่แล้ว
อยู่ผู้เดียวนี่อันนี้มันมีหลายคน
อ๋อ
อยู่ผู้เดียว
บ่ไวแท้เนาะ
เห็นว่าพวงเขาก็เฮ็ดว่าไว้ก็มีแหละ
ว่าไว้จะได้ลูกข่อยก็เว้าเป็นเบิดเลย
จักปีอยู่กัน
ยังบ่ฮอดซองดอก
ลูกเจ้านะ
เออ
ลูกข่อย2 ปียังบ่ได้เว้าเลย
อ้าว
ยังเราจะว่าพ่อแม่อีหยังนี่
เว้าอยู่เล็กน้อยแน่
พ่อแม่กบปลานี่
น้อยยัง
กบเขียดงัวหมูเอ้ยว่าเป็นบ่ได้ลูกข่อย
อันนี้ก็
แบบว่าแล้วแต่ผู้ที่เพิ่นสิเว้าไวได้
อันนี้ก็แม่พาเพิ่นสากโทรศัพท์เมื่อคืนนี่แม่พอแล้วนะโทรศัพท์น่ะนอนนะ นอนนะ
<laughs>
บางครั้งก็เอิ้นนอนนะเอื้อยนอนนะ
บางคน บางคนเพิ่น
ลูกข่อยขนาดผู้กกมันก็ยังจน สิฮอด3 ปีพุ่นได้จังเว้าน่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นอันนั้นนะตู้เอ้ยเป็นกรรมพันธุ์นั่นน่ะ
แม่น
กรรมพันธุ์นั่นเว้ากับนั่นเว้าเด้
แม่นอันนี้อะเห็นรถแก้เข้าอะรถแก้เข้า ไปโรงสีเนาะ
อ๋อ สุดยอดนั่น
แม่น
บ่ไหวเนาะ
แม่นแล้วแต่ผู้ที่เพิ่นมักเว้าไวหรือเว้าช้าว่าซั่นซะ
อันนี้นะบ่อันฮอดปีหนึ่งแล้วเอาเขียดแต่แอ๊กอันอยู่ในทุ่งนาน่ะวัดปากมันน่ะ
สิเกี่ยวอีจัง
ว้าว เกี่ยวกันอยู่บ่
เอ้า ก็เกี่ยวอีหลีอันแม่
แม่นบ่
อยากให้ลูกเว้าเก่งบ่
แม่น แม่นให้มันเว้าไว
บัดนี้เอากบแล้วเด้อตู้เด้อเมื่อนะ
ยามอันเฮาดำนานะเขียดแอ่งมันอึดเนาะแล้วเอามา
เดี๋ยวแต่แองเขียดชายบ่
แม่นเขียดชายน่ะ
ครับ
เออ
เออ
สิอึดอีใช้ห้องแงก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 อยู่ไสกะ
มัน เออฮ้องอยู่แต่ถ้าไอ้ฮอดยามดำนาถึงเอาอันนั้นเอาวัดมันถ้าบ่แม่นยามมันก็เฮ็ดบ่ได้
แต่บางคนเพิ่นว่าที่แบบว่าเด็กน้อยถ้าเด็กน้อยเล่นโทรศัพท์น่ะบางเทื่อมันสินานเว้า
อืม ห่านเท่าเด้อตู้บัดนี้
แม่น ก็ มันห้ามบ่ได้อะตุ ห้ามบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน
แบบว่าอาศัยความง่ายของพ่อแม่นะ ทำอิฐนะความง่ายของพ่อแม่
แม่เฮามัน เฮาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแบบว่าลางเทื่อ
บ่มีผู้เอาให้
มันบ่มีผู้เอาให้นะตุ
อาจารย์ซะ
อืม
อันนี้ก็ต้องระวังพี่น้องในการให้ลิ้นโทรศัพท์
อันนี้ก็ ลิ้นคือกันเด้แต่ว่า ลิ้นพอน้อยหนึ่งเลยตัวว่าไฟหมดดับมันไว้ว่าไฟหมด
นั่นน่ะ
มันสิตัวได้อยู่อันนี้มัน
มันยัง
ยัง
บ่มีเนาะ
น้อย
น้อยเนาะยังน้อยพร้อม
ยังน้อยพร้อม
ยังน้อย
ถ้าใหญ่นี่โอ้ยโทรบ่ได้
เพราะลูกข้อยยังตัวบ่ได้
เด้อ ลูกข่อยมันเห็นข่อยลิ้นนี่มันอยากมาเบิ่งน้ำแต่ว่ามันบ่อยากลิ้นดอกแต่มักเบิ่งน้ำแล้วเราข่อยนั่นกระทงไว้คันมันมานะ
เดี๋ยว
แม่นแม่น
ข่อยต้องห้ามที่ชุดคือลิ้นโทรศัพท์ได้ข่อยนะข่อยบอกข่อยเห็นคนอยู่กรุงเทพก่อนที่ว่านะลิ้นโทรศัพท์แต่น้อยจนใหญ่แล้วสุดท้ายปากก็ยังสิบ่เป็นน่ะ
อืม
แล่นมัน เฮ็ดคือการ์ตูนกระตีนไปนะไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวดอก
มันได้เฮ็ดนั่นคือนำโทรศัพท์นำเห็นนำโทรศัพท์เนาะ
เด็กน้อยมันยังขาดวิจารณญาณเด้ขนาดผู้ใหญ่ยังติดยังว่า
แม่น
เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยเจ้าถือเข้าบ่ข่อยถามรถนี่ คันบ่มีโทรศัพท์นี่โอ้ยคือสิลงแดงนี่
คือนะ คืออยู่
คือสิชักแงกๆคาห้องน้ำนี่
แม่น คือ เด่นน่ะติดน่ะ กับโทรศัพท์นี่ขาดบ่ได้นะเฮาน่ะเนาะ
เนาะ แม่นตื่นเลยแม่นต้องจับมาเบิ่งน่ะ
แม่น
แม่นบ่
อันนี้กันตี5เลยครัวมาเลยเด้
<laughs>
แต่ว่าอันฮอดอัน8โมง9โมงไอ้ดับเครื่องไว้
ตอน
อืม
โอ้บ่ธรรมดา
ปิดเครื่อง
แม่น
โดย
ถ้าไผอันมีอันเวียกการก็โทรบ่ได้นะ <laughs> ปิดเครื่องไว้
โทรมาแบบ FC เพิ่นโทรมากลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆนี่มีบ่
บ่ก็ยังว่านอน8 9โมงก็นอนแล้ว
เออว่าง่ายๆซะอันเฟซเฮาก็บ่ได้แจกใน YouTube เนาะ
อืม
ก็เลยบ่หลาย แต่คันเฟซแจกใน YouTube นี่แดงบึ้มๆคนโทรนะ
การรับเนาะ
แม่นแจกได้หลายอยู่บ่ FC สิแจกเฟซลง
บ่ดอก
<laughs> อยากได้หลายเลยสิจัดให้ได้ FC เพิ่นก็บางคนก็ให้กำลังใจอยากโทรมาเตือนนั่นนี่แน่
อืม
แม่น
บางคนก็ อยากด่าก็มีแต่
อืม
<laughs> มันหลายได้คนนะ
มีหลายรูปแบบเนาะคนเนาะบ่คือกัน
แม่น
ก็อย่าแล้ว
FC นะ
โดย
อืม
คันไผด่าเฮาเฮาก็บล็อก
แม่น
FC เบาอีหลีด่าเบาอีหลีก็มีแต่ว่าเบาอีหลีก็บล็อกทิ้มไปนั่นนะ
แม่น โดย
บ่สนอีก
อืม
เนาะ
โอ้บางคนโทรมาเทื่อเฮาบ่เอาเฟซไลน์ผู้สาวให้ก็ยังให้ก็มีเนาะ
แม่นอยากยืมเงินนำเจ้าก็มีได้ตัวเอ้ย
แม่น แม่น
เนาะ <laughs> โทรมายืมเงินก็มีน่ะ
มีไอ้ FC น่ะ
FC นะ ไผสิให้เจ้าในเมื่อคนบ่ได้เคยเห็นหมู่บ่ได้เห็นรูปเจ้าของอีกเทื่อ
เนาะ
ว่าเดินคอยเป็นเพื่อนโทรมายืมเงินรถว่าเจ้าเป็นคนใจดียืมเงินละว่ะ
อืม
อู้บ้าบ่จะให้ยืม ยืมแล้วก็จำทิ่มมาแล้วเนาะ
เนาะ
ยืมได้ก็จำขอได้บ่
กันคนรู้จักกันหลายปี
บ่ขนาดตั้งเทื่อคนรู้จักกันอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆตั้งเทื่อยืมไปแล้วก็ยังยากเนาะ
มิดใช่ไหม
ก็เชิญว่าอยู่ทางอื่นเนาะ
แม่นกันมิดใช่ม้อยใช่มีอะไรครับพอดี
อืม
น้องบ่ให้ไผยืมเทื่อได้น้อย
บ่มีให้เขายืม
บ่
เป็นได้อันกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
กินข้าวกับอันป่นจิหล่อ
บนดิบบ่
ป่นสุกดิบบ่กิน
โอ้
จิโร่ไผสิกินดิบดุ
โอ้จันวัด
บ่ได้มีคนกินดิบเด้อจิโร่เนาะ
กินได้อยู่แต่น้องอะบ่ได้กิน
ฮะ มีกินบ่ใช่ดุ
กินได้บ้านข่อย
บ่
ได้เว้าลีเนี่ยแล้วสิ
ข่อยบ่ข่อยยังบ่กินดิบกันข่อยนะแต่ว่าบ้านข่อยมันมีคนกิน เรากินได้อ้ายข่อยตำแจ่วแล้วกุจิรอมาแล้วห้องเยียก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 มันใช่กินบ่ได้
คือกันแล้วอันคนในอันผู้นอนนาน่ะกะ
กินบ่
กิน
บางคนก็
จักจั่นน่ะกินอยู่จักจั่นน่ะ
มันบ่
เคยกินอยู่เคยตำอยู่จักจั่นตำดิบ
เว้าอีหลีเลยเกิดมานี่บ่เคยกินอันแบบว่าปูปลานี่ก็บ่เคยกินดิบลาบปลานี่ก็บ่กิน
ตำ
กินนะเฮาเนาะ
แม่นกิน
ครับ
คัน
เป็นบางโอกาสก็ก้อยปลาลาบปลา
แบบคันอันหมู่อันแบบว่าอันขาไก่นี่เนาะแบบลวกหยังเบิดชิ้นมันได้ใส่เลือดนี่บ่กินเด้
ไก่
แบบลาบไก่นะ
ลาบไก่ลาบเลือดนะ
แม่น
เออ
อืม ตำเป็ดน่ะแม่นอยู่เนาะ
เลือดแปลงบ่
เลือดแกงเป็ดนะ
พอได้อยู่
บ่กินจักเทื่อนะเดี๋ยวอันดิบน่ะ
บ่กินดิบเพื่อ
อืม
เหมือนอยากบ่จักเนาะ
บ่
มาแต่หึงแล้วอยากกินดิบอยู่บ่จัก
แม่น
เออ
บ่แน่บ่นอนได้นี่ แต่อยากกินดิบ
อืม
ลูกพี่บ่ อ๋อลุกไปหับชายก่อนก็ได้เจ้านะ ลูกพี่เพิ่นโทรมาพี่น้อง
แม่น
เมียเพิ่นบ่จักโทรมาโทรตามเมื่อคนเข้าเขา
เกี่ยวข้าวแล้ว
เฮาน่ะกำลังลงเกี่ยววางมือหนึ่งสองมือนี่แหละแต่เฮานะแต่ว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวดอกทีมงานแต่เฮา <laughs> ถ้าได้คนอย่างเดียว เจ้ากับมืออื่นบ่แผนการ
ก็ว่าซั้นละว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นสิลงมือ
ม
โดยั
นอันแก้ลายแล้วบ่
บ่ฮู้นะ
คือว่าคือไปเบิ่งดูนะ
ไปเบิ่งนาบ่ได้เลาะนะนอนอยู่เถียง
อืม
พอรอดไปได้คันเกี่ยวข้าวยามนี่ก็เนาะแต่ว่าทางไปปั้นน่ะเด้เจ้าที่ให้ไปปั้นว่าได้มันยากก็ได้ฮะ
ไปเยี่ยมบ่ ท่านเอา
แม่น
แบบว่าบ่ได้จ้างรถปั่นรถหยัง
บ่
อืม
แต่ถ้าทางแห้งไปแล้วหมู่เอาไปจังเอิ้นเอาเนาะ
แม่น ข้าวมันก็สิได้เกี่ยวอยู่อัน2-3ไร่นี่นะบ่
อ๋อ
อื
หลายดอก
ม
อ๋อโดย บ่ธรรมดาเลยนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ
แม่น
เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาที่ไหน
อ๋อ ไผจะอยู่นาเดี๋ยวนี้ พอลุงนั่นบ่
แม่นกับพ่อเฒ่าไปก้านไม้งอดขีดละ80,000
แกไม่งอด
โดย
เอามาเห็นยังไม่งอด
เอาขาย
มาขาย
โดย
เขาขายเขาเอาไปคั่วกินบ่หรือว่าเขาเห็นยัง
เอาบ่รู้คือกันแหน่
ขายให้ไผจ้ะ
ขายให้กะเจ้าไปซื้อหั้นแหละ
แบบว่าไปเฮ็ดทางใหม่เหรอจ๊ะ
บ่รู้
บ่แม่นเขาสิไปเฮ็ดยาเฮ็ดหยังเอาพิษมัน
แม่น เพิ่นไปเฮ็ดยา
อ๋อเฮ็ดยาดอง น่าจะประมาณนั้นนะ
แบบเขาไปเฮ็ดอันยาพื้นเมืองของจีน
อื
ขีดละ 80,000นี่ได้อยู่ว่าขีดหนึ่งในการ2-3มื้อนะ
ม
ได้ฮอดโลหนึ่งพุ่นแหละเรา
โอ้ ไปหาอยู่ไส
โลหนึ่ง 800,000ได้ขีดละ80,000
อืม หาแบบได้ไปงอด
อันมันมีไฟของมันเองเนาะเห็นบ่ไฟอัน
โอ้ไผไม่งอด
โดยโคมไฟแมงงอด
ไฟสีผ้าๆเด้ตู้
แม่น
เวลาเยืองมันก็เหลื่อมมันบ่
ทั้งหัว แม่นแมงงอด
จับเป็นบ่หรือจับตาย
จับเป็นนี่แล้ว
เออ
ตายยังตายก็บ่เอาจ้ะ
เอ้า
เดี๋ยวว่าจับแบบเซย
ไปก้านตามป่าเนี่ยบ่
แม่นไปก้านตามป่านี่แหละ
อืมจับไม่งอดขาย
ถ้ามันเห็นแสงสีเขียวจึ้งเท่านั้นมันก็บ่ไป
ขี้เข็บเขาก็ขายแต่ว่าคือเห็นเขาขาย
ขี้เข็บ ขี้เข็บกับแมงเงาก็เอาอยู่แต่ กลัว
อืม
<laughs> กลัวดุ
อืม
ย่านสุอันได้ค่อยเวลาเอาเยืองไปนะมันสิเหลื่อมโลดก็มีแมงงอน เนาะ
แม่นเหลื่อม
มันสิเหลื่อมตอบตาเขาเลย
มันสิเหลื่อมในหางมันน่ะนะหางมันน่ะสิเหลื่อม
อืม
แบบว่ามันเป็นคือ
มันพิษมัน
อันนั้นนี่นะมันสะท้อนว่าซั่นซะ
เออ แม่น
แม่น มื้อนั้น
ถ้าเอาไฟอื่นเยืองก็บ่เหลื่อมได้
โอ้ยบ่ได้ไม่แห้งแล่นตัวอื่นน่ะมีแต่ไฟแมงงอดแหละ
ไฟแมงงอดไฟสีเขียวไฟสีฟ้าแหละ บ่ลีเคยเยืองอยู่
สีม่วง
แต่ว่า เคยเยืองก็บ่ได้เยืองก้านเอาดอกมันย้านมันตอดหัว
แต่มีและคีบอีกคืออันคีบถ่าน
เอาไปคีบเอาคีบใช้กล่องบ่
แม่ แม่นคีบใส่กระปุก
ย่านแล้วบัดน่ะ เอาละย่านบ่ เราเคยขายอยู่บ่
พอแล้วขาย
เคยขายจะเถื่อแล้ว
ขายเพิ่นก้านขายตลอด
ตลอด
อ๋อว่า
แม่นเพิ่นเปิดรับซื้อแมงงอดนี่จักปีแล้ว2 ปี 3 ปีนี้แล้ว
อ๋อ แบบว่าเป็นอาชีพเสริมเลยเนาะ
แม่นตั้งแต่น้องอยู่
พอได้ค่าน้ำมันรถค่ากาแฟ
แม่นขายกาแฟขายซื้อหัดซื้อนี่นี่แหละ
แม่น
โอ้
จำเป็น
ได้
โดย
บางมื้อก็ได้ตั้ง5-6 แสนพู้นเนาะ
แม่น
ค่ากายแมงงอดเนี่ย พอเพิ่นไปก้านกลางคืนนี่บางเจอดอนมันหลายต้นแบบต้นใบน้อยๆต้นมีน้ำนะโอ้ยตามลืบมันนะพวกเขาว่านะ
แม่น
ตัวผู้ตัวแม่ก็มีหมด
เอาหมด
อืม
แต่บ่เอาแต่ตัวน้อยๆบ่เอาลูกมัน
อืม
มันบ่มีพิษเนาะ
เอาแต่ตัวส่ำนี้เอาตัวส่ำนี้
อืม
ตัวส่ำนี้ขึ้นไปหาส่ำนิ้วมือขึ้นไป
เอาบัดนี้เนาะบ่บอย
แม่น
โอเคได้อบัดนี้เนาะ
แม่นโอเคโอเค
ทางทีมงานพวกเฮาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวน้องแพร
แม่นเลย
ผลก็สิตกลิ้นแล้วนี่
เลย
จังใดก็สิได้ขอตัว ได้บัดนี้น้องแพรเอ้ย
จบคลิปนะ
โดย
บอกเพียงจะว่าไปการแมงงอดขายป่ะ
เลยหัวแดงแท้นี่
ไม่งอด
โอ้
ใช้การไม่งอดขายดุ
พอแล้วเหรอวะน่ะ
อ๋อโลเท่าไหร่ไม่งอดทางเจ้า
ขีดละ80
โลละ800,000
โลละ800,000
ยังเงินยังถือกว่าทางบ้านเฮานะบ้านเฮาขีดละแสนพุ่นใดบ้านเฮาน่ะตู้เอ้ย
เท่าไหร่อ่ะ โอ้โลละล้าน
แม่น
โอ้ผลึกเนาะ
ข้อยเพิ่งจะได้ยินไงเขาบ่ได้รู้จัก
โอ้ยเขาขายมาหลายปีแล้วเนาะน้องเพชร
แม่น
มีงอนนี่
เขาไปเห็นหยัง
เขาเอาไปคั่วกิน
ไอ้ 4 ปีนี้แล้ว
เขาไปเฮ็ดยาเฮ็ดหยังมั้งเฮาบ่ฮู้เด้
จีนน่าซื้อนะ
แม่น
พวกจีนเนี่ย
ก็มีแต่พวกจีนแล้วซื้อ
กับโป้ก็ซื้อได้พวกเนี่ยพวกเวียดพวกจีน
มันน่ะหายากนะตู้เพื่อจะได้นะต้องมีโคมมันอีกเนาะโคมที่ก้านไม่งอด
แม่นอันนี้ก็ซื้ออันตั้ง500เพิ่นซื้อมา
แม่นชื่อไฟที่ก้านไม่งอดน่ะต่างหาก
อืม
แล้วก็ชื่อเด็กที่
เล็กคีบ
คีบอีก
คีบอีก
คือคีบถ่านนี่แหละ
อ่า
อ๋อ
ไอ้คีบไม่งอดเจ้าไปจับมันก็ต่อเจ้าแหละ
อ๋อ ไว้เอามาตอน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็จะได้ขอจบคลิปลงเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจ
อ่ะ แม่นฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเนาะน้องแพร แต่หัวยังแดงอยู่ตอนนี้เนาะยังบ่ได้ย้อมคืนว่าซั่นแต่หัวแดงแต่หึงผมบ่นี่
ไปไทย
ไปไทยแล้วก็เฮ็ดบ่แดง
ตอนเฮามา ตอนนั้นบ่เห็นหัวแดงย้อนว่าฝนตกลิ้นจืนว่าเนาะ
โอ้
ผมเลยชุ่มแน่ เลยมันบ่แดงแฮง
แม่น
ถ้าไปแบบว่าถ้าไป
แดดยังบ่ได้อันนั้นเด้แดดยังบ่แห้ง
ถ้าไปประเทศไทยนี่แต่ละหลักๆแล้วนี่บ่แม่นแต่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็อยากหัวแดงคือกันได้ทำมาแต่ประเทศไทยน่ะ
ว่าเฮ็ดเทะ
แม่นมาเทว่าหยังนะ
เอาโอเควันนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอเคพี่น้อง
โดย
น้องแพรเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิม
สบายดีสบาย
โดย
สบาย
ดี
สบายดีพี่น้องสบายดีโอเคพี่น้อง
ดีเด้อ
สบายดี
เนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องสบาย